สวัสดีครับผมสมชายธรรมใจครับรักผึ้งรักท่าปลา อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับวันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆนะครับมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับการล่อเลี้ยงผึ้งโพรงป่านะครับ ก็เป็น กล่องล่อผึ้งโพรงป่าครับที่ ผมได้รับคำแนะนำนะครับมาจากเพื่อนๆในช่อง YouTube นะครับก็พอดีมีไม้นะครับอยู่จำนวนหนึ่ง ก็เลย ลงมือทำนะครับ กล่องผึ้งอีกแบบหนึ่งนะครับกล่องล่อผึ้งอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจากชุดเดิมนะครับชุดเดิมผมก็จะใช้ไม้อัดนะครับทำฝาแล้วก็เปิดบนใช่ไหมครับแต่อันนี้เนี่ย ผมก็จะใช้วิธีที่เพื่อนๆแนะนำนะครับก็คือเป็น กล่องล่อผึ้ง โพรงป่าแบบเปิดข้างครับ จะดูนะครับขนาดก็เท่าเดิมครับ สามสิบ สามสิบห้า นะครับห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบข้างล่าง นะครับแล้วก็ ส่วนฝานะครับก็ ตีติด กับกล่องไปเลยนะครับ ตี ตอกตะปูนะครับ ไม้ฝาด้านบนเนี่ยนะครับ เป็น ฝากล่องติดกับกล่องไปเลยเพราะว่าเราจะเปิดด้านข้างใช่ไหมครับ แล้วอย่างนี้ฮะเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับเวลาผึ้งเขาเข้ากล่องแล้วปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมี การโอ้ยุงเยอะนะฮะเนี่ย ทำรังครับ จากฝา ฝาด้านบนใช่ไหมครับแล้วก็ยึดกับผนังด้านใดด้านหนึ่ง นะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเขาตัดสินใจยังไงกับการ ทำ รังของเขาไปยึดกับผนังนะฮะผมก็เลยลองลองลองวิธีนี้ครับ เราก็เลยทำทางเข้าครับ ค่อนนะครับไปทางผนัง ของกล่อง อีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็คือฝั่งนี้ นะครับเนื่องจากว่า ฝาที่เปิดนะครับจะเป็นแบบเปิดข้างก็คือเปิดมาทางฝั่งนี้ นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับลองดูนะฮะ นี่ นะครับก็เปิดได้ครับ นี่ฮะ อ่า ถามว่าทำไมต้องเปิดไฟฝั่งนั้น ที่เปิดไปฝั่งนั้นเนื่องจากว่าตรงนั้นเป็นทางเข้าออกใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุติว่าเรามาเปิดอยู่ฝั่งนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ อยู่ใกล้กับทางเข้าทางออกของเขา ก็อาจจะทำให้ผึ้งเนี่ยเครียดได้นะครับอาจจะต่อยเราได้ก็เลยเปิดไปฝั่งนั้นครับเ, เวลาเรามาดูผึ้งนะครับสมมุติว่า ในนี้เนี่ยครับมีมีผึ้งเขาอยู่แล้วนะครับเราก็เปิดตรงนี้นะฮะแล้วก็ ค่อยๆเปิดออกมาครับ สามารถที่จะเปิดดูได้ นะครับเปิดดูได้แบบนี้ นะครับ อ่าส่วนรูทางเข้าทางออกก็ค่อนไปฝั่งนั้นครับก็เผื่อคิดว่าเวลาเขาเข้ามาตรงนี้นะเขาอาจจะทำรัง ติดผนังฝั่งนั้นเพราะฝั่งนี้เป็นฝาใช่ไหมครับก็เลยเลยคิดกันอย่างนี้แต่ไม่รู้ว่า จะเป็นไปตามที่ผมคาด ไว้หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามกันครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า น้องผึ้งนะครับเขา เป็น สิ่งมีชีวิตนะครับที่มีอยู่ตามธรรมชาติเราอาจจะดูเหมือนว่าเราเข้าใจเขาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีอีกสักเรื่องนึงที่เราอาจจะยังไม่เข้าใจเขานะครับเพราะผึ้งก็ส่วนผึ้งเราก็ส่วนเราใช่ไหมครับอ่ะลองดูนะครับถามว่าทำไมผมต้องวางเลยครับเพราะว่า ผมตั้งใจจะจะ ให้กล่องนะครับเป็นเป็นกล่องเก่าครับ นะครับเพราะว่าในโอกาสต่อไปปุ๊บเนี่ย น้องผึ้งถ้ามาสำรวจแล้วตัดสินใจอยู่ครับอันนี้ก็การันตีเลยว่าผึ้งกล่องนี้นะครับจะจะยืน การันตีในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรฮะกลิ่น ใช่ไหมฮะกลิ่นเรื่องของฟีโรโมนต่างๆที่อยู่ในเนี้ย นะครับก็เลยวางเลยครับไม่ต้องสนใจแล้วว่าจะเป็นหน้าฝนหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ หลายกล่องนะครับ ผึ้งของผมหลายกล่องเขาก็เข้านะครับเข้าตามปกติเราก็เก็บไว้นะครับก็ถือว่าจะจะได้เป็นผึ้งต้นทุนนะครับใน ในฤดูกาลถัดไปนะครับก็วางไว้อย่างเงี้ยฮะ อืมวางไว้ วางไว้แบบนี้แหละ นะครับเผื่อมีน้องผึ้งมาสำรวจก็โอเคตามนั้นนะครับก็ พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเผื่อจะมีประโยชน์นะครับในการจะแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับความรู้เหล่านี้นะฮะซึ่งเพื่อนๆถ้ามีประสบการณ์ดีๆยังไงนะครับก็สามารถที่จะพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับอาจจะ แสดงความเห็นนะครับหรือว่าคอมเมนต์มานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคนเลี้ยงผึ้งผึ้งเลี้ยงคนคนเลี้ยงผึ้งรักโลกครับสวัสดีครับ